คันนี้เครื่องติดแต่เข้าเกียร์บ่ได้
นะครับคันนี้ มาด้วยอาการสตาร์ทติดแต่เข้าเกียร์ไม่ได้ครับ สรุปปั้มคลัตช์ล่าง กลับบ้านเข้าแล้วเรียบร้อย รุ่นนี้
รถหยังเกาะ
นิสสันอัลเมร่ารุ่นนี้คือ ปั้มคลัตช์มันจะอยู่ในเกียร์มันต้องยกเกียร์ลงครับ ประเด็นมันคือต้องใช้เวลาหน่อย
อืม โอ้ เฮ็ดยากกว่ายี่ห้ออื่นบ่นี่
แม่นครับยี่ห้ออื่นเปลี่ยนอยู่ข้างนอกนี่ บ่ถึงยี่สิบนาทีแล้วเลยเปลี่ยนปั้มคลัตช์ ยกเกียร์ลงลูกค้าต้องเข้าใจในค่าแรงด้วยครับ ต้องมีประมาณวันหนึ่งถึงสองวัน รถจริง
อืม อืมต้องถอดซุมนี้ออกหมด
นะครับไล่ไล่เข้าไปจนกว่าสิฮอดเกียร์ ไล่จากนอกหน่อย บล็อกไหมบล็อกไหม นึกบล็อกนิ่งไหม
อืม เปลี่ยนหยังเกียร์ก่อนนี่
เปลี่ยนปั้มคลัตช์ล่างครับอยู่ในเกียร์
ปั้มปั้มคลัตช์ล่าง
แมนปั้มคลัตช์
มันสิอยู่ในเกียร์
แม่นครับรุ่นนี้ปั้มคลัตช์มันอยู่ในเกียร์
อืม
รถรุ่นอื่นทั่วไปปั้มคลัตช์มันสิอยู่นอกเกียร์มันสามารถเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลย แต่รุ่นนี้มันมันอยู่ในเกียร์มันเลยก็จะต้อง
ต้องรื้อออกหมด
แม่นครับต้อง
จั่งสิเอาได้
จังสิต้องยกจังสิยกเกียร์ลงได้
โอ้มันก็เฮ็ดยากกว่าซุมนั้นหลายเท่าพู้นแหล้วนี่
มีเป็นมือ
ฮอดไปบัดนี้
กำลัง
อืม ยังบ่ทันได้ฮอดอีกติ
ยังครับอีกหลายทางอยู่
เขานั่ง
บ่ออกคุ้มขันเข่าอยู่
โอ้โห หมดตัวนี้ ไอ้ ออกมาไอ้
เป็นยี่ห้อเดียวแม่นบ่นี่
มีมีหลายอยู่ครับ <laughs> ที่ต้องรื้อเยอะนะ เดี๋ยวจะตัด วันนี้ แม่แล้ว ยาเป็นหน่วยเลย
อืม เฮ็ดยากปานนี้ตัวหั่นน่ะ เพื่อสิรื้อออกได้
พวกรีบบอก เดี๋ยวได้ หาฟองกัน
อ้าวลืมกดนี่อ้าว มันตายบ่นี่ให้มันนั่นนี่นี่
แตกครับ
มันแตกเอามันแตก
แมนครับ
ต้องเปลี่ยนอันใหม่
แมนครับผม
มันใส่เวลาเป็นมือสองมือคุณตัวเนี่ย
<laughs>
เออ มั่งออกจนว่าหมดสุอันสุแนว ซุ่มกินแต่นมนะมันเปลือง โอ้ยถอดออกมาชิ้นนี้หน่อย
ทั้งชุดเลยติด
ครับ นี่เป็นปั้มคลัชล่าง
ครับล่าง
อืม
นี่อยู่ข้างใน
ปั้มคลัชล่าง
ปั้มคลัชล่าง
อืม